มาค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูมันฝรั่งกันนะคะ ซีอิ๊วขาวซอสหอยนางรมค่ะ ใส่ผงซุปไก่สกัดลงไปหนึ่งช้อนนะคะ ตามด้วยแป้งข้าวโพดค่ะ ต้นหอมซอยนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ แล้วหมักทิ้งไว้ สามสิบ นาทีได้เลยค่ะ ใช้มันฝรั่งประมาณสองลูกนะคะ หั่นเป็นชิ้นๆค่ะ ให้เท่าๆกันนะคะ จะได้ประมาณนี้จ้า เมื่อหั่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็เลือกตัวมันฝรั่งให้เท่าๆกันนะคะ แล้วก็ใส่ไส้หมูลงไปเลยค่ะ ไส้หมูนะคะ ตัวที่หมักไว้แล้วนะคะ สามสิบ นาทีนะคะ ไส้ก็ใช้ประมาณเกือบหนึ่งเซนค่ะ ความหนานะคะ เกือบหนึ่งเซน แล้วเราก็มาประกบปิดฝาอีกชั้นหนึ่งนะคะ เลือกฝาที่เท่าๆกันนะคะ นี่ค่ะ บีบเล็กน้อยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนหมดเลยค่ะ ถ้าฝาไหนไม่มีคู่นะคะ เราก็ใส่ไส้พูนๆได้เลยค่ะ ไม่ต้องประกบก็ได้นะคะ สำหรับตัวที่ เหลือและไม่มีคู่จ้า ตัวชุบนะคะ เราจะใช้ไข่หนึ่งฟองแป้งทอด กรอบนะคะ สองช้อนแล้วก็น้ำมันเล็กน้อยค่ะ คนให้เข้ากันเลยนะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะ จนเนื้อเนียนละเอียดเลยนะคะ เมื่อเนื้อเนียนละเอียดแล้วนะคะ เราก็ เอามันฝรั่งชุบแล้วก็ลงทอดด้วยไฟกลางนะคะ ทอดไปเรื่อยๆเลยค่ะ จน ตัวมันฝรั่งนะคะ กับหมูนะคะ สุกแล้วก็มีความเหลืองกรอบเล็กน้อยค่ะ ทอดแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ ชุบไข่เหมือนเดิมนะคะ ให้ทั่วค่ะ แล้วก็นำลงทอดได้เลยค่ะ เสร็จแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้เราก็ พัก ให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ น่าทานไหมคะ หน้าตาประมาณแบบนี้ค่ะ จัดใส่ถาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มากินคู่กับซอสมะเขือเทศมายองเนสนะคะ อร่อยเลยค่ะ